ของไดชาร์จโตโยต้ารีโว่นะครับมันฟรีทั้งสองข้างเลยนะครับแต่ถ้าของที่มันใช้งานได้มันจะฟรีข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันจะล็อกไว้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับมันจะฟรีไปมานะครับอาการของ ไดไม่ชาร์จนะครับเนื่องจากว่าตัวของพูเล่ไดชาร์จเนี่ย มันเสียนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น พูเล่แบบ ฟรีล็อกนะครับ ดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ ผ่านช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับ ก็มาเริ่มทำงานกันนะครับผมไม่มีอะไรเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ แต่ผม จะมาบอกวิธีซ่อมไดชาร์จเลยนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ทุกคนเลยนะครับสำหรับรถที่ มีระบบ พูเล่ ฟรีล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Vigo Toyota Revo Toyota Fortuner นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ที่ไดชาร์จเป็นฟรีล็อกนะครับ ตัวของ Mazda BT50 Pro นะครับ ก็เป็นพูเล่ไดชาร์จแบบฟรีล็อกเหมือนกันนะครับรวมทั้ง Chevrolet นะครับ พวก Captiva นี่ก็เป็น ฟรีล็อกแบบ พูเล่แบบ ฟรีล็อกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมันจะมีเสียงดังแล้วก็ ไฟ รูปแบตเตอรี่ขึ้นที่หน้าปัดนะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนไดชาร์จหรือว่าทำการเปลี่ยน ลูกปืนล้อนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับเราต้องสังเกต เสียงก่อนนะครับมันจะมีเสียงดังนะครับเพราะว่าพูเล่ไดชาร์จเนี่ยเมื่อมันฟรีทั้งสองข้างนะครับ มันจะเกิดเสียงดังนะครับเพราะว่าตัวลูกปืนที่เป็น ตัวล็อกเนี่ยมันจะแตกออกนะครับแล้วมันก็จะมีการหมุน เนื่องจากว่าเครื่องยนต์มันติดใช่ไหมแล้วก็ ตัวของพูเล่ไดชาร์จมันจะหมุนด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่หมุนแกนโรเตอร์ ไดชาร์จนะครับไดชาร์จเนี่ยจะประกอบด้วยสเตเตอร์ก็คือเปลือกของไดชาร์จและก็ตัวโรเตอร์ซึ่งเป็นตัวหมุนตัดสนามแม่เหล็กนะครับ ตัวโรเตอร์เนี่ยก็จะสร้างสนามแม่เหล็กด้วยเหมือนกันนะครับ สร้าง เพื่อจะไปตัดกับ ตัวขดลวดที่เป็นเปลือกนะครับ ตัวนี้คือ ไดชาร์จที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะมีการฟรีทั้งสองข้าง พอมันฟรีทั้งสองข้างมันไม่มีการล็อกเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการชาร์จ ไฟก็เหมือนกับว่าเราจอดรถอยู่เฉยๆนะแต่ความเป็นจริงเราสตาร์ทเครื่องติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับไฟรูปแบตเตอรี่ก็โชว์นะครับมีเสียงดังด้วยนะครับอันนี้คือตัวของ พูเล่ไดชาร์จที่มันเสียนะครับ มันเสียเนี่ยมันจะฟรีทั้งสองข้างเลยนะครับเนี่ยมันจะฟรีข้างหนึ่งแล้วก็ล็อกข้างหนึ่งนะครับ ง่ายๆนะครับมันจะฟรีข้างซ้ายแล้วก็ล็อกข้างขวานะครับ ข้างขวาคือข้างที่ rotation ของเครื่องยนต์ก็คือทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ทุกรุ่นนะครับจะหมุนขวายกเว้น Honda จะหมุนซ้ายนะครับ เครื่อง Honda จะหมุนซ้ายนะ พวก Toyota พวก Nissan Mitsu นะครับจะหมุนขวาหมดนะครับรวมทั้งค่ายยุโรปก็หมุนขวานะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ พูเล่ไดชาร์จมันหมุน ทั้งซ้ายทั้งขวาโดยไม่มีการล็อกนะครับเมื่อไม่มีการล็อกมันก็ไม่มีการหมุนตัวโรเตอร์ นะครับของไดชาร์จมันก็ไม่สามารถ ทำการสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อตัดกับสนามแม่เหล็กที่อยู่เปลือกของไดชาร์จนะครับ มันก็จะไม่เกิด การสร้าง กระแสไฟฟ้าออกมานะครับ นั่นก็จะแปลว่า ตัวของไดชาร์จเนี่ย มันมีจุดบอดก็คือตัวพูเล่นะครับเพื่อนๆที่ใช้รถก็ ลองดูนะครับ ทุกคน เห็นอาการนี้ก็จะซ่อมได้ทุกคนนะครับเสียเงินไปหาช่างเลยนะครับก็ถอดออกมาเปลี่ยนนะครับพูเล่ไดชาร์จนั่นก็แปลว่า เราก็ ไม่ต้องเสียเงินมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Toyota Revo Toyota Vigo Fortuner นะครับ ประกอบเสร็จเราก็ ประกอบตัวไดชาร์จเข้าไป ที่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทำการ คล้องสายพานหน้าเครื่องนะครับสายพานหน้าเครื่องเนี่ย มันจะมีตัวไฮดรอลิกดัน ความตึงของสายพานหน้าเครื่องนะครับฉะนั้นเวลาคล้องเนี่ยต้องใช้ กำลังนิดหนึ่งในการดันตัวดันสายพานไฮดรอลิกนะครับ ลงไปเพื่อจะให้สายพานมันหย่อนเพื่อจะได้คล้องไดชาร์จแบบง่ายๆนะครับ ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาถอดไดชาร์จก็ ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการช็อตกันเพราะว่าเมนใหญ่ ที่ตูดไดชาร์จเนี่ยมันจะ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ซึ่ง เวลามันช็อตเนี่ยมันจะเกิด การช็อตที่รุนแรงมากเลยนะครับ ไฟ DC คือไฟที่ใช้กับรถยนต์นะครับเป็นไฟกระแสตรงนะครับเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังอาละวาด ยอดจองยอดขายอยู่ณขณะนี้นะครับมันจะใช้ ไฟเนี่ย เกือบ300โวลต์ใช่ไหมฮะหรือว่า300โวลต์นะ โอ้โหถ้าเกิดมันช็อตมาเนี่ยก็ น่ากลัวมากเลยนะครับ ฉะนั้น ไฟ 12 โวลต์เนี่ยเวลาช็อตเนี่ยก็เอาเรื่องเลยนะครับ ส่วนไฟบ้านของเราก็คือไฟ AC ไฟ AC เนี่ยเวลาช็อตเนี่ยมันก็รุนแรงเหมือนกันนะครับรุนแรงเหมือนกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่เราจะทำ หรือว่าที่เราจะซ่อม เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยเราก็ควรจะต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรสวมถุงมือนะครับ แล้วก็ ปลด ขั้วลบออกก่อนนะครับในกรณีที่เราจะทำการซ่อมแซมนะครับส่วนถ้าเป็นไฟบ้านหรือไฟ AC หรือว่าไฟกระแสสลับเนี่ย อันนี้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะอันตรายเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำซ้ำนะครับ สมมุติถ้าเป็นไฟ DC ช็อตเนี่ยมันไม่ถึงชีวิตนะครับ มันก็แค่ตกใจหรือบางครั้งมันอาจจะแตกใส่หน้าเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฟบ้านมันช็อตทีเนี่ยเราอาจจะเสียชีวิตด้วยนะฮะเพราะว่าไฟมันรุนแรงมากทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ควร ศึกษาให้ดีนะครับ ไฟ DC เนี่ย ทำได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะถอดขั้วลบเลยนะ ถอดขั้วลบในขณะที่เครื่องยนต์กำลังติดเครื่องนะครับถ้าเครื่องยนต์ติดเครื่องได้นะครับนั่นก็แปลว่าระบบไดชาร์จทำงานปกติแล้วนะครับทำงานของมันนะครับ ตัวต้นปัญหาก็คือพูเล่ไดชาร์จนะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมผมหวังว่าทุกคนคงจะซ่อมได้นะครับ นี่คือของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ ช่างเมธนะครับ เมธพาไปนะครับเจอกันในใหม่นะครับคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม